ร้าน FIZzy Shop บริการเกี่ยวกับเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็นการกดผลกด game pass map Blox Fruits King Legacy และยังมีบริการกด gift item map ต่างๆ มากมาย รวมถึงขายไอดีไก่ตัน และที่สำคัญเลยนะครับ มีการแจกของรางวัลเกือบทุกๆวัน ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่งณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นะคือผมมีปัญหาอย่างมากนะครับ ก็คืออย่างที่เราหลายคนรู้กันครับว่าตอนนี้ปัจจุบัน map All Star นะครับไม่สามารถไปโลก 2 ได้นั่นเองครับ วันนี้ผมเลยจะมาบอกสาเหตุและก็วิธีแก้นะครับ และก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้จริงๆก็เริ่มแล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าคือผมบอกก่อนเลยนะว่าสาเหตุเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนและก็วิธีแก้เนี่ยก็ยังไม่แน่นอนเช่นกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกันก่อนเลยดีกว่านะนี่ครับนี่ก็จะเป็น Discord ของ map All Star นะครับซึ่งทาง แอดมินเนี่ยเขาได้ลงไว้ตอนประมาณบ่าย 2ตามเวลาทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งก็จะลงไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะแปลภาษาได้ตามนี้เลยนะว่าโลก2เนี่ยพังเพราะ Roblox นะครับมันจะแก้ไขโดยอัตโนมัติ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าเขาแบบแก้ตัวหรือเปล่าแบบเอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำพังนะ Roblox แม่งทำพังเองหรือเปล่า หรือว่า Roblox เนี่ยมีปัญหาจริง ๆ หรือเปล่าแน่นอนว่าเรารู้กันอยู่แล้วครับว่า Roblox ช่วงเนี้ยคือมีปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกนะที่มันจะพังเพราะ Roblox อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพังโดยตัวเกมโดยตรงนะครับ และเขาบอกว่าจะแก้ไขโดยอัตโนมัติ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะแก้ไขตอนไหนนะครับ แต่ว่าใครที่อยู่โลกหนึ่งแบบเนี้ยนะครับ ก็สามารถจะเล่นได้เลยนะครับ และก็วิธีแก้ไขเนี่ยเบื้องต้นนะ คือผมเนี่ยได้ดูช่องพี่เอกมานะครับเนี่ยช่องนี้เลยขออนุญาตด้วยละกันนะพี่เอกนะ คือเนี่ยพี่เอกเนี่ยเขาได้ทำการแก้ โลก2นะครับหรือว่าแก้วิธีเข้านั่นแหละนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็ใช้แบบวิธีพี่เอกนะครับ ซึ่งจะอธิบายเข้าเลยวิธีของพี่เอกนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการเอา ID ไก่หรือว่าเพื่อนเราเนี่ยที่อยู่โลกหนึ่งเข้าแบบนี้ และให้เราเนี่ยจอยมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองจอยดูนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองจอยดูแบบว่าวิธีของพี่เอกเลยนะนี่อ่ะอันนี้ ID ไก่ผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจอยเลยนะครับ ซึ่งพอผมจอยไปปุ๊บเนี่ยผมลองแล้วมันไม่ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเนี่ยครับเห็นไหมหลายคนเนี่ยดูจากคอมเมนต์อันนี้ขออนุญาตด้วยละกันนะครับก็จะมีคอมเมนต์แบบไม่ใช่เชิงลบนะเพราะฉะนั้นก็สามารถเปิดเผยได้นะครับ ก็นี่ครับเห็นไหมมันก็จะมีหลายคนที่บอกว่าบวก1นะครับทำได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวดู ไหนวะเดี๋ยวผมจะหาเนี่ยครับทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้เนี่ยเห็นไหมไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่เห็นไหมคนไม่ได้ก็เยอะนะครับ แต่ว่าคือ อารมณ์เหมือนมันจะได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับมันจะขึ้นโค้ด7773 แบบนี้นะครับอารมณ์คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้โค้ดเนี้ยมันแปลว่าอะไรนะครับแต่ว่าเนี่ยพอเรากดโอเคปุ๊บเหมือนมันโหลดแล้วมันจะได้เว้ยซึ่งดูนะครับเห็นไหมอันนี้คือ ID ผมนะ แล้วดูตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นว่า ID ผมเนี่ยเข้ามาแล้วเว้ยเนี่ยเห็นไหมเข้ามาโลกหนึ่งแล้ว แล้วดูนะท่านผู้ชมเนี่ยผมเดินได้เว้ยเนี่ยดูดิผมเดินได้เหมือนมันโหลดเสร็จแล้วมันโหลดเสร็จแล้วแต่ว่าเหมือนมันแบบอารมณ์เหมือนมันไม่มาเหมือนมันมีปัญหาดูนะเนี่ยผมกระโดดได้เว้ยดูดิแล้วดูนะเดี๋ยวผมจะลองเอามาชนตัวหลัก <laughs> ลองเอามาชน ID ลองโอ้โหเดินยากจัด เดินยากจัดเลยท่านผู้ชมอ่ะมาแล้วมาแล้วนี่เอ้ยเดินยังไงวะนี่ไงมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเอ้ย เนี่ยดูอึ๊บ อึ๊บเห็นไหมเนี่ยชนโดนนะดูครับชนโดนครับเนี่ยเหมือนมันโหลดเสร็จแล้วแต่มันไม่มาเว้ย คือมันก็เหมือนเวลาเหมือนเป็นวิธีแก้ไขแหละแต่มันก็ไม่มาเนี่ยท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเน็ตหรือเปล่าหรือว่ายังเป็นเพราะตัวคอมผมไหมหรืออะไรไม่รู้หรือเป็นเพราะไอดีบางคนอาจจะได้ก็ได้ก็ประมาณนี้แหละกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะแก้ไขตอนไหนแต่ว่าก็คงเร็วๆนี้นะครับส่วนใครที่อยู่โลกหนึ่งก็ได้เล่นไปนะครับผมก็คงจะได้เล่น ID ไก่โอเคไว้เจอกันนี้ว่าใครที่รู้วิธีแก้รบกวนบอกด้วยอันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้เบื้องต้นใครที่เข้าได้ก็ดีไปใครที่เข้าไม่ได้ก็โอ้โหน่าจะต้องรอเลยนะครับผม